ได้เลย
ค่ะ
กับงานในวันนี้คอนเซ็ปต์ของงานครับ
ค่ะคอนเซ็ปต์ของงานในวันนี้นะคะก็คือ NARS Show More Skin นะคะตอกย้ำในเรื่องของวิสัยทัศน์ของแบรนด์นะคะก็คือคุณฟรองโซนา founder ของแบรนด์นะคะมองในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของความงาม Show More Skin เองเนี่ยเป็นการให้ทุกคนเนี่ยได้เผยผิวสวยตัวเองของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองนะคะทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นค่ะ
ทำไมเรื่องของเจฟเราถึงได้มาร่วมงาน
โอ้ยคือก็ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนะคะของคุณ JeffSatur เองเนี่ยตรงกับในเรื่องของสิ่งที่แบรนด์มองหานะคะทั้งในเรื่องของความทำงานการทำงานแบบ professional นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะแล้วก็การนำเสนอในส่วนของผลงานที่เป็นแบบ Show More Skin ภายใต้คอนเซ็ปต์ของ NARS
ที่ว่ากับการที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ย
ครับผมก็จริงๆรู้สึกว่าเอ่อเป็นเกียรติเนาะแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณนะจริงๆที่ที่ให้เรามา represent ในเรื่องของ Light Reflecting เพราะจริงๆผมเป็นเป็นแฟนของของรองพื้นตัวนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วในแบบวัน daily อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวหน้าตัวเองมากแล้วแล้วเหมือนแบบเออได้มีโอกาสมาเรา represent แล้วก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยถึงเรื่องจริงๆ product แล้วก็เหมือน represent energy ของแบรนด์ด้วยรู้สึกว่าเป็นเกียรติ
จริงๆสีที่ตัวเองชอบคือสีอะไรครับ
อ่าเขาเรียกว่าสีประจักษ์ใช่ มันจะเป็นแบบว่าสีที่แบบตรงกับผิวหน้าผมเลย แล้วก็มันจะไม่แบบ มันจะดูไม่ค่อยออกว่านี่คือรองพื้นหรือเปล่าเพราะวันธรรมดามันจะบางมาก
จริงๆจะมีเคล็ดลับในการดูแลผิวความดูแลผิว
จริงๆ นอกจากเรื่องเรื่องของเรื่องของพื้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่าผมเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอ่าแล้วก็ถ้าสุขภาพเราดีอ่ะนอนพอเต็มอิ่มอะไรเงี้ยพอรองพื้นไปช่วยมันก็จะทำให้ช่วยแบบครบ
มันมีความพิเศษอย่างไรครับวันนี้นะ
รองพื้นใช่ไหมคะ
คุณเอาพื้นอ่ะ
สำหรับ NARS Light Reflecting Foundation นะคะส่วนพิเศษของเขาก็คือมีส่วนผสมของสกินแคร์มากสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีของสิ่งนี้เนี่ยคือช่วยทำให้ผิวเนี่ยสวยในทุกสภาพแสงนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดอะไรอย่างนี้ค่ะใช้แล้วก็สามารถมีผิวสวยในทุกสภาพแสงได้เช่นกันค่ะ
ฝากที่ฝากไป
ครับผมก็ฝากนะครับผม Light Reflecting Foundation นะครับผมก็เป็นหนึ่งในรองพื้นที่ผมรู้สึกว่าแบบเหมาะกับทุกงานที่ไป ไม่ว่าจะเป็นแบบ daily หรือว่าไปงานที่เป็นต้องมีความ serious ขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันมีทุก skin tone แล้วก็ตอบโจทย์กับความเป็นความง่ายความสบายของในในยุคนี้นะผมก็ยังไงก็ฝากตัวทั้ง NARS เองหรือว่า Light Reflecting Foundation ด้วยครับ
คุณปัญญาคุณปัญญาฝากแคมเปญงานในวันครั้งนี้
ยังไงฝาก NARS Show More Skin ด้วยนะคะจริงๆ Hero Product ของ NARS จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะก็คือ Moisturizer นะคะ Foundation แล้วก็ Setting Powder นะคะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเผยผิวสวยในแบบของตัวเองนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะผิวสวยมากจริง
ครับ
ขอบคุณครับ
ๆค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ